เฮ้ยทุกคนรู้ว่าตัวเขาหอมมากหอมเหมือนอยู่โรงงานน้ำหอมดีผิวดี ก็ไม่ได้พูดให้ใครอิจฉาแต่แบบเขา for ฉันอยากเขา for ฉันพี่ไบร์ทตัวจริงนะฮะเล่าถึงแต่ก่อนก่อนนะต้องบอกว่าแต่ก่อนกับตอนนี้เขาไม่เหมือนกันเลยนะ คือแต่ก่อนนะทุกคนแบบค่อนข้างจะ friendly อะแล้วก็แบบยิ้มแย้มแต่เดี๋ยวนี้ก็คือ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะคะขอเล่าก่อนนะแต่ทุกคนต้องเห็นหัวคลิปเลยว่ามันมาจากอะไรใช่ค่ะ คลิปนี้ต้นเหตุมาจากพี่ไบร์ทวินทุกคนเรียกร้องขอมาเยอะมากว่าแบบรู้จักพี่ไบร์ทพี่วินได้ยังไงแล้วก็หลังจากที่ได้เจอเขาเนี่ยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างตัวจริงเขาเป็นยังไงบ้างก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาคือคลิปรีวิวพี่ไบร์ทวิน เอาไงเราสามารถมานั่งรีวิวคนแล้วเพราะรีวิวครีมจนเบื่อเรานั่งรีวิวคนไปเลยจบรู้จักพี่ไบร์ทกับพี่วินได้ไงถ้าเล่าจริงๆแล้วคือพี่วินเนี่ยไม่รู้จักนะคะรู้จักแต่พี่ไบร์ททุกคนเห็นว่าพี่ไบร์ท for ฟลุ๊คฟลุ๊ค for พี่ไบร์ทอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆเรา for กันมาประมาณ 4-5 ปีแล้วนะ4 ปีแล้วแหละ4 ปีกว่าแล้วเท้าความโดยการที่ฟลุ๊คเนี่ยรู้จักกับพี่แบงค์สอนรามแล้วก็เขาเคยเล่นหนังด้วยกันคือหนังเรื่อง Love Say Hey อยาก say ว่ารักเธอพี่ไบร์ทกับพี่สอนรามเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันในเรื่องก็เลยได้รู้จักพี่ไบร์ทแล้วก็พี่กิ๊กพี่กิ๊กคือน้าของพี่ไบร์ทได้เจอพี่ไบร์ทบ่อยขึ้นนอกจากเจอที่กองแล้วก็ได้เจอตามแบบงานวันเกิดเป็น private อะไรอย่างเงี้ยงานวันเกิดพี่กิ๊กหรืองานวันเกิดต่างๆที่ได้เจอพี่ไบร์ทอะไรอย่างเงี้ยพี่ไบร์ทหล่อตั้งแต่ตอนนั้นหล่อมากคือเราจะเป็น FC เขาในตอนนั้นแล้วแต่แบบเราไม่ได้แบบกระเลิกอะไรเพราะจนวันนึงมันมีเรื่องคู่กันเข้ามาแล้วก็มี teaser ออกมาว่าเป็นพี่ไบร์ทเล่นกับพี่วินก็เลยแบบดีใจมากที่พี่ไบร์ทมาเล่นหนังวายเราเป็นสาววายไงถ้ารู้จักพี่ไบร์ทอยู่แล้วพี่ไบร์ทเคยไม่ใช่เคยพี่ไบร์ท for เราเรา for พี่ไบร์ทก็ไม่ได้พูดให้ใครอิจฉาแต่แบบเขา for ฉันอยากเขา for ฉัน รู้ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเวลาฟลุ๊คแบบมีปัญหาอะไรพี่ไบร์ทเขาทักมาให้กำลังใจตลอดนะทุกคนแล้วคนอาจจะไม่รู้ตั้งแต่แต่ก่อนแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คุยนะว่าคุยกับพี่ไบร์ทบ่อย พี่ไบร์ทตัวจริงนะเล่าถึงแต่ก่อนก่อนนะต้องบอกว่าแต่ก่อนกับตอนนี้เขาไม่เหมือนกันเลยนะ พูดได้ไหมเนี่ยพี่จี้พูดแรงนะคือแต่ก่อนนะทุกคนแบบเขาซีเรียสนะคือพี่ไบร์ทเขาแบบค่อนข้างจะ friendly อ่ะแล้วก็แบบยิ้มแย้มแต่เขาจะเป็นคนหน้าแบบตึงนะเขาแบบคือถ้าเขาไม่ยิ้มอ่ะก็แบบหน้าดุเป็นผู้ชายหน้าดุแต่เดี๋ยวนี้ก็คือ ดีกว่าเดิมน่ารักกว่าเดิมทุกครั้งที่เจอคือแบบทักทาย say hello เพื่อนบ้าน say hello อะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเดินเขาอ่ะก็คือเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนคนลอยเหมือนเทพปั้นเหมือนเกิดบนก้อนเมฆฟ้าประทานเทพประทานขอบุญกุศลผลบุญนี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนนั่นแหละก็คือเป็นพี่ไบรท์และล่าสุดที่ประทับใจมากคืองานเปิดตัวอีโดโลที่เปิดตัว4คนคือพี่จอยพี่ลีพี่ไบรท์พี่วิน แล้วพี่ไบรท์ให้สัมภาษณ์กลางวงใหญ่อยู่ตรงกลางให้สัมภาษณ์อยู่ปุ๊บฟุกก็ยืนมองแบบฟุกก็ไปร่วมงานด้วยนะเป็นงาน private ฟุกก็มองแล้วก็แบบแอบถ่ายคลิปแบบแอบเล็กๆถ่ายคลิปอะไรเงี้ยพี่ไบรท์เขาสัมภาษณ์อยู่เขาหันมาแบบ อ้าวอย่างเงี้ยทุกคนกลางวงสัมภาษณ์เขาน่ารักปะน่ารักม กงานนั้นก็คือเจอพี่วินด้วยไปงานเจอพี่วินครั้งแรกหลังจากแบบปลาบปลื้มมานานต้องบอกว่าตั้งแต่ดูซีรีส์วายมาไม่เคยตกหลุมรักใครเท่าพี่วินไม่เคยมีใครที่แบบน่ารักเท่าพี่วินเป็นกระต่ายแล้วน่ารักพี่วินหล่อมาดดีสุภาพเรียบร้อยรวยลูกคุณเดินผ่านสองรอบเขาก็แบบยังแบบเป็นงงๆว่าเขาก็มองเหมือนแบบไม่รู้ว่าเขารู้จักฟุกไหมนะแต่แบบเขาก็แบบเอ๊ะแล้วก็เดินผ่านทีเนี้ยฟุกก็แบบบอกพี่สตาร์ว่าแบบพี่ครับหนูอยากถ่ายรูปกับพี่วินมากเลยค่ะเขาเลยแบบว่าน้องวินเนี่ยน้องฟุกอยากถ่ายรูปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบอุ้ยได้เลยได้หันมาแบบยิ้มมากเลยก็ยืนถ่ายรูปกันนะคะทุกคนแบบเนี่ยแบบฟุกเก่งมากพี่วินก็แบบเจนแบบว่าฟุกตัวเก่งตัวสั่นแบบฟุกก็ เขาก็แบบ เฮ้ยทุกคนรู้ว่าตัวเขาหอมมากหอมเหมือนอยู่โรงงานน้ำหอมแต่ว่าตัวจริงทุกคนคือดีมาก friendly แบบยิ้มมาพูดคุยอ่ะทุกคนเข้าใจว่าพูดคุยปะแบบไม่เชิดอ่ะเขาจะพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือเป็นที่มาของคลิปนี้ว่าแบบอยากเล่าอยากรีวิวพี่ไบร์ทพี่วินนะคะทุกคนแล้วก็ฟุกเลื่อนทวิตเตอร์แบบก็คือเลื่อนอะไรเรื่อยเปื่อยอยู่คนเดียวเลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนทวิตแล้วไปเจอแฮชแท็กที่มันติดเทรนด์ทวิตเตอร์ตอนนั้น Dettol X Bright Win Dettol X Bright Win เนี่ยมันคือแคมเปญของพี่ไบร์ทวินใครซื้อสินค้าอะไรเงี้ยของ Dettol อ่ะมันมี3อย่างมั้งมีรางวัลให้แบบถ่ายรูปคู่แบบว่าแบบไม่ใช่ถ่ายรูปรวมนะงานอื่นๆเนี่ยเวลาเราถ่ายรูปกับศิลปินใช่แบบพี่ไบร์ทวินเงี้ยก็คือต้องถ่ายรวมเป็นกลุ่มแต่อันเนี้ยคือเรายืนตรงกลางอย่างงี้พี่ไบร์ทพี่วิน อย่างเงี้ยจับมืออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่า ไม่ได้ละกูต้องเล่นละกูต้องทำแล้วค่ะทุกคนแล้วพอเลื่อนดูใช่ไหมมันเกิดกิเลสตรงที่แบบว่าแฟนคลับอะเยอะมากเมนแล้วแบบต้องไปให้ได้แล้วแบบเหรอในเมื่อเดตตอนไม่ติดต่อฉันให้แบบไปงานไม่ให้แบบไปถ่ายรูปกับพี่ไบร์ท ไม่เป็นไรกูซื้อเองทำเองเลยเล่นเองเลยไม่ยากกติกาก็ง่ายๆเราก็ทำได้ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องใช้เส้นขอไปแข่งด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันวันถ่ายรูปคู่ว่าฉันจะได้ถ่ายรูปคู่ไหมรอดูเลยแล้วเขาบอกนะว่าจะคู่แข่งเยอะแค่ไหนอะฟลุ๊คกะล่อนไม่มีคำว่ายอมแน่นอนเอ๊ยยอมสะกดยังไงออ่างยอยักษ์มอม้าเฮ้ยมอม้ายอยักษ์มอหมูเฮ้ยมั่วสะกดไม่เป็นมาทุกคนเริ่มเลยค่ะเราจะมาเริ่มสั่งกันเลยนะคะทุกคนแล้วก็ใครอยากสั่งเหมือนฟุกนะใครอยากเป็นคู่แข่งอยากรู้ว่าแน่ขนาดไหนแน่กว่าฟุกไหมฟุกใส่ลิงก์ซื้อไว้ให้ใน description ข้างล่างแล้วค่ะมาเริ่ม และที่ฟุกสั่งผ่าน Shopee เพราะอะไรโปรดีมากแม่ Shopee เขาโปรดีมากแม่ บอกเลยว่าสั่งจริงๆค่ะไม่ต้องเส้นไม่ต้องห่วง โปรดีมากโปรดีมากๆนะคะใน Shopee ที่เราสั่งก็จะมีสบู่เหลวอาบน้ำแล้วก็เจลล้างมืออนามัยแล้วก็ผ้าเช็ดทำความสะอาดแบบเปียกนะคะ สั่งไปแบบอย่างละ2-3แบบจุกๆแล้วเขาบอกยิ่งซื้อมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะ เพราะคุณรู้เลยไหมว่ารางวัลมีอะไรบ้าง เรียบร้อยจบสั่นจริงไม่ใช่เส้นเราพูดถึงรางวัลกันไหมว่าแบบทำไมฟลุ๊ค กะล่อนต้องแบบลงมาแข่งกับทุกคนเพราะเราก็คือหนึ่งใน FC เหมือนกันไงแต่ทำไมมันถึงแบบดึงดูดให้เราแบบมาเล่นเพราะว่ารางวัลมันเยี่ยวรางวัลแรกเป็นรางวัล Top Spender 10 รางวัลคนที่มียอดซื้อสูงสุดจาก Dettol Official Store บนช่องทางการขายออนไลน์นะคะจะได้ยืนยังไงจะได้ยืนตรงกลางและพี่ไบร์ทพี่วินขนาบข้างๆขนาบยืนอยู่ข้างๆเอายังไงถ้าเป็นงานอื่นคือยืนเป็นกลุ่มอย่าช้านะทุกคนแค่วันที่1ถึง31ตุลาคมนี้เท่านั้นนะ ถ้าเราได้ Top Spender หรอเราก็จะยืนแบบนี้พี่ไบร์ทพี่วิน pose พี่ไบร์ทใกล้ๆหนูหน่อยพี่วินขาแบบนี้ pose เพราะว่าเราต้องเล่นใหญ่ไว้ก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ถ่ายรูปกับพี่ไบร์ทพี่วินอีกไหมจริงไหมคะพี่ไบร์ทจริงไหมคะพี่วินฮะ ใช่ค่ะดูคลิปหนูด้วยใช่ไหมคะรางวัลที่2 Lucky Draw 50 รางวัลแต่บอกเลยว่ารางวัลเนี้ยอาจจะต้องพึ่งดวงนิดนึงต้องคนทำบุญมาเยอะหน่อยเพราะว่าทางเดตตอนเนี่ยจะหาผู้โชคดี50คนที่ซื้อสินค้าเดตตอนขั้นต่ำ300 บาทต่อ1ใบเสร็จนะจาก Dettol Official Store บนช่องทางออนไลน์แค่นี้ก็มีโอกาสลุ้นไปหาพี่ไบร์ทพี่วินได้แล้วทุกคนยังไม่หมดแค่นั้นอันสุดท้ายง่ายมากสำหรับใครที่เป็นสายรีวิว แบบเราแค่ซื้อของจาก Dettol Official Store แล้วกลับมารีวิวให้เด็ดให้ดังให้โดนให้แบบเด็ดดวงก็จะรับไปเลยกับของรางวัลจบกูเอาข้อนี้เขาไปใส่รีวิวเอาข้อนี้เลยจบ ของมาส่งแล้วค่ะเอางี้นะเอางี้นะมีทางนี่ค่ะ Dettol Original นะคะเป็นเจลอาบน้ำ Original Anti Bacteria ปกป้องมั่นใจทุกวันนะคะทุกคนอีกทาง Dettol เจลล้างมืออนามัยสูตรหอมสดชื่นผสมอะโลเวล่านะคะทุกคนอีกทั้ง Original ผ้าทำความสะอาดผิวแบบเปียกค่ะก็คือทิชชู่เปียกนั่นเองนะคะมาได้แบบ10 แผ่นนะคะเจลน้ำก็คือใช้สระผมไม่ได้นะ <laughs> เจลอาบน้ำขอดมหน่อยว่าหอมไหมนะคะ กลิ่นอะทุกคนเข้าใจเขาเดตตอนปะกลิ่นมันจะมีความแบบสะอาดสะอาดสะอาดอะนี่เจลล้างมือทุกวันนี้ก็ต้องใช้อยู่ตลอดนะคะและของเขาผสมอะโลเวล่าด้วยนะคะทุกคนนี่ กลิ่นเตะจมูกมากนะคะลดการสะสมของแบคทีเรีย 99.99% มือสะอาดไม่ต้องใช้น้ำเพราะว่ามันไม่เหนียวมือนะคะไม่ต้องล้างน้ำออกนี่ทิชชู่เปียกค่ะทุกคนแกะเลยนะคะทิชชู่เปียก กลิ่นน่ะโคตรสะอาดสะอ้านอ่ะใช้เช็ดทำความสะอาดผิวอะไรได้ทั่วไปนะคะทุกคนต่างๆนั่นเองแล้วก็สะอาดมากไม่ต้องกลัวว่าจะมีเชื้อแบคทีเรียสะสมนะเพราะว่าเขาเนี่ยสะอาดมากจริงเดตตอนนะคะปกป้องมั่นใจทุกวันนะคะนั่นแหละค่ะทุกคนก็ใครที่อยากร่วมสนุกนะคะก็ไปช็อปได้ที่ Dettol Official Store นะคะที่ช่องทางออนไลน์คือ Shopee นะเพราะเขามีโปรดีมากนะคะทุกคนก็ไปช็อปได้ไปแล้วกันทุกคนเดี๋ยวจะทำรีวิว Dettol นะคะว่าจะไปลุ้นรางวัลถ้าเรา top spender ไม่ไหวกูก็จะไปสายรีวิวแล้วกันนะคะทุกคนโอเคไปแล้วทุกคนเจอกันที่งาน Dettol นะคะใครอยากถ่ายรูปคู่แบบใกล้ชิด snap แนบนิดเหมือนแฟนนั่นเองก็เป็น Top Spender นะคะ10 รางวัลสำหรับคนที่มียอดซื้อสูงสุดบนช่องทางออนไลน์นะคะตั้งแต่วันที่1 ถึง 31 ตุลาคมนี้นะทุกคนรางวัล lucky draw นี่ต้องพึ่งโชคนิดนึงเพราะว่าทุกคนเลยทุกๆใบเสร็จ300 บาทนะคะขั้นต่ำ300 บาทมีสิทธิ์ลุ้นนะคะและอันที่3ก็คือเป็นสายรีวิวอย่างฟุกก็คือซื้อมาประมาณนี้นะคะทุกคนซื้อมารีวิวแล้วก็มาลุ้นกันว่าใครจะได้ผู้โชคดีนะทุกคน